สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่เลยครับสุดยอดศัสตราวุธของอุนสุ่ยอันครับภาคนี้เป็นภาคที่สี่เกาทัณฑ์รันทดนะครับงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมครับตอนที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าแปะโชป่วยนั้นบุกเข้าไปที่เจดีย์ขาวห้องนอนของโซมั่งจิ้มนะครับแล้วสมุนคนสนิทของโซมั่งจิ้มคนหนึ่งคือโซที่เนี่ยซึ่งทำหน้าที่ต้มยานั้นกับวางยาพิษแก่โซมั่งจิ้มนะครับแล้วสังหารพี่น้องของตัวเองไปสองคนทำให้โซมั่งจิ้มนั้นโกรธมากเรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับการหักหลังทรยศของโซทิเนียเกิดจากการที่แปะโชป่วยนั้นอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่โซมั่งจิ้มถูกล้อมในอาคารร้างตอนฝนตกทำให้รู้ว่าจุดอ่อนของโซมั่งจิ้มนั้นคือเป็นคนที่เชื่อใจพี่น้องเป็นอย่างยิ่งกับคำถามของโซมั่งจิ้มที่ถามโซทิเนียถึงสาเหตุการฆ่าพี่น้องของมันโซทิเนียก็ตอบว่าเป็นเพราะว่าพวกมันทั้งสามล้วนคลับคล้ายเป็นคนคนเดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกันฝีมือก็ก้ำกึ่งกันไม่รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งมีแต่วิธีนี้เท่านั้นตัวมันถึงจะหลุดพ้นออกมาโดดเด่นโดยลำพังได้และแปะโชป่วยก็สัญญาว่าจะแต่งตั้งให้มันเป็นโซไซซิ่งเทพประจิมแซ่โซแปะโชป่วยเอ่ยว่าเราเพียงรู้ว่าท่านป่วยหนักแต่ไม่รู้ว่าหนักขนาดไหนดีที่ได้มันมาช่วยยืนยันและต้มยาให้ท่านโซทิเนียยังบอกอีกว่าถึงแม้โซมั่งจิ้มจะป่วยหนักแต่ถ้าถึงเวลาคับขันนั้นอาจจะรวมกำลังขึ้นมาได้อีกได้แต่วางยาสิบสามแต้มเพื่อจะสะกดพลังและงอนกระเลียนคลามเพื่อจบชีวิตแปะโชยป่วยยิ้มเอ่ยว่าถ้าท่านตอบโต้เราได้เราจะนับถือท่านโซมั่งจิ้มเค้นเสียงเอ่ยว่าดูให้ดีเรากำลังจะตอบโต้แล้วนะพลันมีเสียงระเบิดของตู้เสื้อผ้าในห้องนอนขึ้นมีผู้คนสองคนลอยออกมาคนหนึ่งเป็นขุนพลชลาถือดาบเงาด้ามใหญ่อีกคนเป็นผู้หญิงไล่ลำกระบี่ทั้งทั้งที่ในมือไม่ได้ถือกระบี่ทั้งสองโจมตีใส่แปะโชป่วยตามหลักจับโจรต้องจับหัวหน้าขุนพลชลาย่อมเป็นตอน้ำซิ่งและสตรีนั้นก็คือก๊วยไต้ซิ่งหรือลุยมีนั่นเองขุนพลคู่ใจสองคนของโซมั่งจิ้มย่อมปรารถนาชีวิตของแปะช่วยป่วยแต่ไม่ใช่มีคนเดียวที่ปรารถนาชีวิตของแปะช่วยป่วยก็คือตอน้ำซิ่งแต่ความปรารถนาของมันก็ต้องจบลงพร้อมกับชีวิตของมันกระบี่ของก๊วยตังซิ่งแทงทะลุหลังของมันออกมาแล้วรู้กระบี่ใหญ่เช่นนี้ตอน้ำซิ่งได้แต่ล้มลงขาดใจตายไปโซมั่งจิ้มเห็นภาพนี้กับตาตอน้ำซิ่งและและก๊วยตังซิ่งเป็นความหวังสุดท้ายของตนแล้วและภาพที่ก๊วยตังซิ่งแทงทะลุร่างของตอน้ำซิ่งนั้นก็เหมือนตอนที่ลุยหมีแทงกระบี่ทะลุร่างของลุยซุ่งนั่นเองโซมั่งจิ้มได้แต่ถามว่าทำไมก๊วยตังซิ่งเคยให้เหตุผลที่ทรยศลุยซุ่งว่าเป็นเพราะว่าลุยซุ่งนั้นฆ่าบิดาของนาง ลุยจิ้นหลุยหัวหน้าตึกหกหุนครึ่งดังนั้นการที่ทรยศก็ถือว่าเป็นการล้างแค้นที่ฆ่าบิดาของนางและทำให้นางต้องเป็นเมียเก็บของมันแต่การทรยศโซมั่งจิ้มครั้งนี้เป็นเพราะว่าหลังจากที่ล้มอำนาจของลุยซุ่งได้แล้วนางก็ยังเป็นแค่ก๊วยตังซิ่งไม่ได้รับรางวัลสิ่งใดแต่แปะโชป่วยสัญญาว่าจะให้นางนั้นเป็นรองหัวหน้าหอลมพิรุณโปรยและให้นางเป็นหัวหน้าตึกหกหุนครึ่งที่ควรจะเป็นของนางตั้งแต่แรกก๊วยตังซิ่งกล่าวต่ออีกว่านางไม่เคยคิดจะสังหารโซมั่งจิ้มเลยแต่นางอยากฆ่าตอนน้ำซิ่งมากกว่าเพราะมันคอยแต่ดูถูกถากถางนางตลอดเพราะว่านางเคยเป็นคนของตึกหกหุนครึ่งนั่นเองและมันยังเป็นเมียเก็บของลุยซุ่งอีกด้วยโซมั่งจิ้มถามอีกว่าท่านมั่นใจได้ยังไงว่าภายภาคหน้านั้นแปะโชป่วยจะให้ท่านเป็นทั้งรองหัวหน้าหอและสืบทอดตึกหกหุนครึ่งก๊วยตังซิ่งหันไปยิ้มกับแปะโชป่วยแล้วกอดแขนมันไว้เอ่ยว่าถ้าเราเป็นภรรยาของมันล่ะภรรยาย่อมช่วยสามีดูแลกิจการใช่หรือไม่โซมั่งจิ้มหมดคำถามที่จะถามแล้วได้แต่เอ่ยว่าเมื่อถึงคราวเคราะห์ก็คงต้องได้แต่รับเคราะห์วันนี้ท่านทรยศเราวันหลังก็จะมีคนทรยศท่านถ้าเราไม่ตายเราจะกลับมาจัดการกับท่านถ้าเราตายก็จะมีคนมาจัดการกับท่านแล้วโซมั่งจิ้มก็ทิ้งตัวลงนอนไปเมื่อโซมั่งจิ้มล้มตัวลงนอนเตียงก็จะยุบไปด้วยร่างของโซมั่งจิ้มก็จะหายไปแต่ยามคับขันเช่นนี้เตียงไม้กลับไม่พลิกไม่ยุบคล้ายจะกระดกสูงขึ้นอีกด้วยโซทิเนียร้องว่าท่านหัวหน้าหัวหน้าแปะคาดคิดไว้แล้วจึงสั่งให้ข้าค้างกลไกไว้ตั้งแต่แรกโซมั่งจิ้มยกหมอนไม่นิทราขึ้นมาสีหน้าของแปะโชป่วยเปลี่ยนไปตั้งแต่มาอยู่ที่นี่หมอนใบนี้น่ากลัวที่สุดเพราะมันไม่รู้ว่าหมอนใบนี้มีความเป็นมาหรือความสำคัญเช่นไรโซมั่งจิ้มวางหมอนลงบนหลุมหัวเตียงปลดสลักกลไกเตียงได้ไม้กระดานก็ยุบลงร่างของโซมั่งจิ้มหายไปทันทีแปะโชป่วยถึงขอบเตียงก่อนใครแต่คนที่ตื่นเต้นกว่ากลับเป็นโซทิเนียที่มันไม่รู้เลยว่าเตียงนี้ยังมีปุ่มลับอยู่อีกทันทีที่แปะโชป่วยและโซทิเนียจะติดตามสกัดโซมั่งจิ้มหมอนหนุนใบนั้นกลับระเบิดออกอาวุธลับนับร้อยนับพันทั้งเบาบางยาวสั้นอาบยาพิษก็พุ่งใส่คนทั้งสองอาวุธลับนั้นบางชนิดหมุนวนบางชนิดพุ่งตรงยิงเฉียงออกทุกทิศทางแปะโชป่วยย่อมรับไว้ไม่ได้โซมั่งจิ้มจึงฉกฉวยโอกาสที่พันปีก็ยากที่จะมีสักครั้งพลิกตัวหล่นลงไปได้แปะโชป่วยทั้งแตกตื่นและยินดีที่โซมั่งจิ้มนั้นยังตอบโต้ได้และน่าจะเป็นการตอบโต้ก่อนตายเรื่องกลไกอุโมงค์ใต้เตียงแปะโชป่วย ย่อมเคยได้ยินมาช้านานแล้วดังนั้นจึงไม่แปลกใจเมื่อเตียงนั้นยุบลงแต่หมอนหนุนใบนั้นที่มีอาวุธลับหนาแน่นเช่นนี้แปะโชป่วยหลบไม่ได้แน่มันได้แต่สละคนผู้หนึ่งที่ใกล้มือก็คือชีวิตของโซทิเนียทันทีที่โซทิเนียเห็นอาวุธลับจากหมอนหนุนมันก็นึกถึงเรื่องราวของผู้คนสี่คนในอดีตที่มีชาติตระกูลสูงส่งคนหนึ่งคืออุ่นมึงที่อยู่ลกเอียงที่แยกตัวออกจากตระกูลอุ่นจากร้านเหล้ายี่ห้อแม่ชีเทพพยดาแขนเสื้อแดงแห่งอารามป้อตีเงก่อนจะปลงผมบวชเป็นชีมีนามว่าถังเอี่ยมแชวีรสตรีแห่งตระกูลถังดินแดนเสฉวนลุยมุยตึ้งยอดฝีมือของตึกอัศนีบาทปันพัวโพยทายาทตระกูลปันช่างฝีมือที่แยบคายบุคคลทั้งสี่นี้ล้วนเคยเป็นสหายของโซเจียหมอบิดาของโซมั่งจิ้มและปันปัวโพยยังเคยรับตำแหน่งรองหัวหน้าหอลมพิรุณโปรยอีกด้วยคนทั้งห้าเคยอยู่ร่วมกันร่วมมือกันสามัคคีกันก่อเกิดข้อยุติขัดแย้งในยุทธภพทำให้ยุทธภพนั้นสงบร่มเย็นมาตลอดจนถึงช่วงหนึ่งถังเกี่ยงแชร์เกิดรักชอบกับลุยจิ้นหลุยแห่งตึกหกหุนครึ่งแต่ก็ต้องผิดหวังจนต้องไปบวชเป็นชีตัวอุ่นมึงนั้นก็มีความอ่อนโยนเกินไปทำให้ไม่ยอมรับจากตระกูลหลักถูกเนรเทศมาลกเอียงนอกจากนั้นหอลมพิรุณโปรยยังเกิดความขัดแย้งกับตึกหกหุนครึ่งที่ตอนนั้นยังอยู่ในอำนาจการปกครองของตึกอสุนีบาตทำให้ลุยมั่วตึ้งถอนตัวออกจากเมืองหลวงไม่ไปมาหาสู่กับโซเจียหมออีกและปันผัวโพยถูกตระกูลปันดึงตัวกลับไปรับใช้ตระกูลปันดังนั้นคนทั้งหมดได้แยกย้ายกันไปจึงร่วมกันสร้างของขวัญแก่โซเจียหมอก็คือหมอนหนุนไม่นิทราใบนี้และด้วยความสัมพันธ์ในอดีตโซเจียหมอจึงส่งโซมั่งจิ้มให้แม่ชีแขนเสื้อแดงอบรมสั่งสอนอุ่นมึ่งก็ให้อุ่นยิ้วเดินทางจากลกเอียงมาเมืองหลวงเพื่อเข้าพบโซมั่งจิ้มถ้าไม่ไว้วางใจกันใครจะกล้าส่งบุตรีมาเพียงลำพังด้วยความสัมพันธ์ในอดีตทั้งหมดของขวัญหรือหมอนใบนั้นต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนและเมื่อโซทิเนียล้ำลึกเรื่องราวได้แล้วมันก็แน่ใจว่าด้วยอานุภาพของอาวุธนับพันเหล่าสมุนของแปะโชป่วยต้องจบสิ้นแน่แต่ลูกสมุนของแปะโชป่วยกลับไม่เป็นอะไรมีแต่มันเท่านั้นที่รับอาวุธลับเหล่านั้นไว้แทบทุกชนิดร่างของมันคล้ายคนวิกลจริตโลดแล่นเข้าหาอาวุธลับทุกทิศทางจนอาวุธลับเก้าในสิบนั้นฝังอยู่ในร่างกายของมันแล้วร่างของมันก็ระเบิดออกกลายเป็นแค่กองโลหิตแปะโชป่วยค่อยระบายลมหายใจออกใบหน้าของมันซีดขาวทันทีที่โซที่เนี่ยใช้ร่างกายเข้ารับอาวุธลับเหล่านั้นที่แท้มันถูกพลังดัชนี ที่คล้ายใหญ่ได้ของแปะโชป่วยใช้บังคับร่างกายให้กระโดดขยับไปรับอาวุธลับเหล่านั้นเหล่าสมุนของแปะโชป่วยต่างสอบถามว่าให้ทำอย่างไรต่อลุยมีก้มลงใช้ถุงมือหยิบอาวุธลับที่หล่นมาดูเอ่ยว่าร้ายกาจมากอาวุธลับที่จัดสร้างโดยตระกูลถังแห่งเสฉวนชาพิษของตระกูลอุ่นแดนเนี่ยหนำใช้ระเบิดพลังของตึกอสุนิบาตแดนกังหนำเสี่ยงกอยีคิดจะแสดงความเห็นบ้างจึงเดินไปเก็บเศษหมอนที่กระจายอยู่ขึ้นมาดูพลันมีอาวุธลับพุ่งออกมาอีกกลับถูกแปะโชป่วยใช้พลังดัชนีสกัดไว้ได้ดูยู่สีเข้าไปดูเศษหมอนพบอักษรปันปักอยู่จากข้อมูลทั้งหมดทำให้ทุกคนปฏิปต่อเรื่องราวในอดีตได้จึงนึกระแวงการเตรียมตัวของโซเจียหมอและโซมั่งจิ้มขึ้นมาแปะโชป่วยเอ่ยว่าพวกเรารีบไปที่ต้นไม้ต้นนั้นดีกว่าข้าคิดว่ามันเป็นทางถอยของมันแล้วมันก็พาคนทั้งหมดลงจากเจดีย์ขาวไปยังต้นไม้ระหว่างทางพวกที่สวามิภักดิ์ต่างร้องเชิดชูแปะโชป่วยแต่มันกลับไม่รู้สึกยินดีเพราะโซมั่งจิ้มยังไม่ถูกกำจัดอย่างเด็ดขาดตนจะต้องสังหารโซมั่งจิ้มให้ได้ทั้งหมดเข้าสู่หอเขียวที่ตั้งของต้นไม้นั่นแปะโชป่วยกล่าวกับลุยมีว่าที่โค่นต้นไม้นั้นเป็นเพราะว่าตนนั้นรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นศูนย์กลางของกลไกทั้งหมดการบีบคั้นโซมั่งจิ้มที่เจดีย์ขาวก็เพื่อกดดันให้โซมั่งจิ้มลงไปอยู่ในโพรงดินแปะโชป่วยจึงใช้คนให้ขุดรากของต้นไม้นั้นขึ้นมาทั้งหมดขณะที่ขุดรากนั้นมีคนเก้าคนยืนระวังภัยอยู่ก็คือแปดจอมดาบใหญ่และที่เจ็ดแห่งแผ่นดินแต่เมื่อขุดลงไปแปะโชป่วยก็คำนวณถูกต้องว่าใต้ต้นไม้นั้นเป็นโพรงลับแต่คิดไม่ถึงว่ามันจะสลับซับซ้อนขนาดนี้จนไม่สามารถจะสะกดติดตามออกไปณที่ใดได้ลุยมีแลบลิ้นออกด้วยความคะนองกล่าวว่าแปะโชป่วยนั้นดูคนผิดไปสองคนก็คือโซมั่งจิ้มเพราะแปะโชป่วยย้ำตลอดว่าจุดอ่อนของโซมั่งจิ้มนั้นก็คือการไม่ระแวงต่อพี่น้องเห็นแล้วว่าโซมั่งจิ้มนั้นเตรียมพร้อมไว้เสมออีกคนหนึ่งที่แปะโชป่วยนั้นดูแคลนเกินไปก็คือปันปัวโพยช่างใหญ่ผู้เสกสรรทางลับแห่งนี้ไว้นั่นเองแปะโชป่วยยังมั่นใจว่าโซมั่งจิ้มต้องอยู่ในทางลับนี้แน่และทางลับนี้ก็น่าจะกินพื้นที่อยู่ระหว่างเจดีย์ขาวที่อยู่ของโซมั่งจิ้มและหอเขียวที่เป็นหอบัญชาการของหอลมพิรุณโปรยดังนั้นแปะโชป่วยจึงให้คนขนของออกจากทั้งสองอาคารจนหมดแล้วตัดสินใจระเบิดอาคารทั้งสองจนลาบเป็นหน้ากลองต่อให้โซมั่งจิ้มรอดออกไปได้ก็คงไม่รอดจากการถล่มของอาคารและแรงระเบิดเมื่อตึกทั้งสองถูกระเบิดลงก็มีคนนึกเสียดายอาคารคู่หอลมพิรุณโปรยมายาวนานแห่งนี้บัดนี้ถูกแปะโชป่วย ย้ายหอบัญชาการมาอยู่ที่หอเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วข่าวคราวของโซมั่งจิ้มนั้นแพร่สะพัดไปทั่วไม่เพียงหอลมพิรุณโปรยตามหาตึกหกขุนครึ่งก็ตามหาเจ็ดศักดิ์สิทธิ์หลงฟ้าก็ตามหาตระกูลอุนตระกูลถังตระกูลปันจูกัวซินแสมหาเสนาบดีชัวเกียชาวยุทธทั่วทั้งแผ่นดินล้วนตามหาตัวโซมั่งจิ้มขอเพียงโซมั่งจิ้มยังไม่ตายหอลมพิรุณโปรยก็ยังไม่นับว่าตกอยู่ในเงื้อมือของแปะโชป่วยแต่ในทางลับใต้เตียงของโซมั่งจิ้มนั้นมีทางแยกทางหนึ่งที่สามารถออกทางน้ำได้แปะโชป่วยให้ยิ้มเล่ายิ้มอ่วงพาคนไปลาดตระเวนไว้กลับพบเรือเล็กน่าสงสัยลำหนึ่งแล่นไปทิศทางที่จะไปจวนของจูกัวซินแสคนพายเรือสวมหมวกฟางปกปิดใบหน้าและบนพื้นเรือมีคนผู้หนึ่งนอนฟุบอยู่ยิ้มเล้ายิ้มอ่วงจึงรีบแจ้งไปยังแปะโชป่วยนอกจากนั้นแปะโชป่วยยังสั่งให้คนติดตามเอี้ยบ่อเสียไปด้วยยิ้มเล้ายิ้มอ่วงให้เหล่าสมุนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางน้ำวางแหดักเรือเล็กไว้ไม่ให้แล่นต่อไปได้ยิ้มเล้ายิ้มอ่วงเจรจาในระยะไกลให้ยอมมอบตัวโซมั่งจิ้มมาดีกว่าแต่ชายที่พายเรือกลับชักกระบี่จอไปที่ร่างของโซมั่งจิ้มที่นอนอยู่จากน้ำเสียงยิ้มเล่ายิ้มอ่วงฟังออกว่าเป็นคนมีอายุพยายามไม่ให้ฆ่าโซมั่งจิ้มเพื่อรอให้แปะโชยป่วยมาก่อนยิ้มเล่าไม่สนใจว่าจะจับเป็นหรือจับตายโซมั่งจิ้มแปะโชป่วยก็เช่นกันแต่ชัวเกียต้องการจับเป็นมากกว่าชัวเกียนั้นปรารถนาที่จะเกลี้ยกล่อมโซมั่งจิ้มสักครั้งถ้าสำเร็จนับว่าชัวเกียนั้นได้ขุนพลที่มีความสามารถสูงมาช่วยเหลืองานไม่นานแปะโชป่วยก็มาถึงเข้าเจรจาว่าชายพายเรือนั้นต้องการอะไรทำไมจะต้องฆ่าโซมั่งจิ้มในระหว่างที่เจรจาแปะโชป่วยก็จดจำได้ว่าชายผู้นี้ก็คือเซียนวิเศษอมตะหนึ่งในเจ็ดศักดิ์สิทธิ์หลงฟ้าจึงเสนอตำแหน่งห้าเทพอสูรแห่งหอลมพิรุณโปรยให้เซียนวิเศษอมตะบอกว่าเหตุที่ตนนั้นช่วยโซมั่งจิ้มก็เพราะว่าต้องการตอบแทนบุญคุณที่โซมั่งจิ้มนั้นเคยช่วยตัวเองไว้ตั้งแต่สมัยที่กวนฉิกถูกฟ้าผ่าวิปริตไปแต่มันก็ไม่เชื่อคำพูดของแปะโชป่วยอยากจะได้คำรับประกันแปะโชป่วยจึงเอ่ยว่าท่านไม่มีสิทธิ์ต่อรองใดๆจากนั้นแปะโชป่วยก็ถามความเห็นของผู้ติดตามทั้งสี่ผู้ติดตามทั้งสี่ก็วิเคราะห์ว่าคนที่ฟุบอยู่นั้นน่าจะตายแล้วเสื้อผ้าหน้าอกไม่กระเพื่อมและคนผู้นี้ไม่ใช่โซมั่งจิ้มเพราะคนผู้นี้มีขาครบสองข้างและการนอนฟุบที่ไม่เห็นหน้านั้นก็อำพรางเพื่อให้ไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดแปะโชป่วยเอ่ยว่าที่แท้ มันเป็นใครแล้วกระโจนเข้าสู่เรือน้อยทันทีครับเหล่าซือขอเล่ากับเกาทัณฑ์รันทดสุดยอดศัสตราวุธตอนที่สี่ของอุนสุ่ยอันในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าเซียนวิเศษอมตะจะช่วยโซมั่งจิ้มได้หรือไม่และคนที่นอนอยู่ในเรือนั้นเมื่อไม่ใช่โซมั่งจิ้มแล้วจะเป็นใครเรามาติดตามกันในคราวหน้ากับเหล่าซือขอเล่าครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ